สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตใจ การอัปเกรดจิตวิญญาณมีความจำเป็นมีความสำคัญมาก เพราะว่าเราเชื่อดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเรามีจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของเรานั้นเกิดมาแล้วมากมายนับภพนับกับนับกันไม่ถ้วนเลยเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไป จิตของเรานั่นแหละที่เดินทางไปตามภพภูมิต่างๆเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบไม่รู้สิ้น บ้างก็ไปสู่ภพภูมิที่เป็นอบายภูมิบ้างก็ ไปเป็นสัมภเวสีเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่นั้นไม่ได้ฝึกตั้งยกกำลังใจให้คุ้นเคยให้ชินกับการทำความดีไม่ได้วางจิตห้ามยึดเกาะสิ่งต่างๆก็คือก็คือปล่อยให้จิตยึดเกาะสิ่งต่างๆการฝึกใจจึงจำเป็นและการฝึกนั้นเราปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าใครมีความเข้าใจในคำสอนของพระองค์แบบใดก็ปฏิบัติไปตามแบบนั้นไม่มีใครผิดใครถูกดูที่ผลลัพธ์ของใจว่าผลลัพธ์ของใจออกมาตรงตามพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าเท่านั้นครับวันนี้ผมก็ไม่ได้คุยเรื่องการฝึกใจแต่มันจะเกี่ยวข้องกับการฝึกกำลังใจของเรา การฝึกสมาธินั่นแหละมันเป็นฐานสำคัญเพราะว่าถ้าเรามีกำลังของสมาธิ เราก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลตั้งแต่การใช้ ปัญญาบารมีเอาปัญญามาพิจารณาข้อธรรมะปฏิบัติพิจารณาตำราที่ เขาเขียนท่านเขียนกันไว้ว่าปฏิบัติธรรมแบบไหนจะได้มีความเข้าใจถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงไม่ต้องมาเถียงกัน เมื่อไม่มาเถียงกันแล้วมันก็ไม่เสียเวลาและไม่เป็นมานะทิฏฐิถ้ายังมัวแต่ขัดแย้งเถียงกันโดยที่ แต่ละคนเข้าใจไปคนละแบบแล้วมาแย้งกันมันเป็นมานะทิฏฐิมันตกนรกทั้งคู่นะครับสำคัญคือฝึกตัวเราให้เข้าสู่จุดหมายปลายทางตามที่พระพุทธเจ้าต้องการจะดีกว่าเทคนิควิธีการแตกต่างกันอันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับอย่าไปเถียงกันในเรื่องของการฝึกใจฝึกปฏิบัติธรรมแต่ละคนก็มีจริตที่แตกต่างกันวันนี้ผมตั้งใจที่จะมารีวิวจะบอกว่ารีวิวก็ได้การทำน้ำมนต์เพื่อบรรเทา โรคต่างๆที่รักษาหายยากกันเหลือเกินอันนี้เป็นศรัทธาความเชื่อนะครับขอให้ท่าน ใช้ปัญญาพิจารณาถ้าเรามีความเชื่อทำสิ่งใดย่อมมีผลไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาดความเชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หายไปนะครับ ทีนี้การที่เราจะทำน้ำมูกน้ำมนต์อะไรก็ตามทีเถิดเราจะต้องมีฐานแรกเลยก็คือความดี ความดีต้องปฏิบัติกันมาในระยะ ยาวพอสมควร คือมีการสั่งสมมาตั้งแต่อดีต ประกอบกับกำลังของสมาธิ สมาธินี่เอากันแค่เพียง อุปจารสมาธิก็ได้ หรือคณิกะสมาธิก็ได้ ก็คือกำลังใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน สามารถระงับนิวรณ์ห้าในชั่วคราวได้ครับ วันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วท่านใดที่อยากจะทำน้ำมนต์หรือมาพบคลิปนี้ทีหลังแล้วทำน้ำมนต์ไม่เป็นสวดก็ไม่ได้ สมาธิก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง บารมีสิบครบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอ้าวอันนี้ไม่เป็นอะไร เขาเรียกว่าทำน้ำมนต์ทาง YouTube ผมน่าจะเป็นเจ้าแรกที่พาทำน้ำมนต์ทาง YouTube หรือเปล่าไม่ทราบครับ ท่านสามารถเปิดและเอาขันน้ำมาตั้งได้ และเปิดคลิปนี้ ผมจะตั้งใจสวดและแผ่นะครับ ให้เป็น อำนาจของทิพย์ซึ่งมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ หากท่านมีศรัทธาความเชื่อและตั้งใจตามที่ผมแนะนำเทคนิคเอาไว้ในการทำน้ำมนต์วันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ขันน้ำมนต์สำริด ตามโบราณท่านบอกว่าให้ใช้ขันสำริด นะครับ ขันสำริด แต่ถ้าท่านไม่มีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เทียนหนักสองบาทเป็นเทียนสีผึ้งแท้ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวทำน้ำมนต์และสามารถท่านนำไปเปิดคลิปก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องตั้งใจนะครับ ต้องตั้งใจผมเน้นว่าตั้งตั้งใจแล้วก็มีกำลังสมาธิพอสมควร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุจุลามณีพระศรีสันเพชรพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็จบข้าพเจ้าขออาราธนาเข้ามาอยู่ในดวงจิตในหทัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิเดชเดชะคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อปานโสนันโทหลวงพ่อเล็กอินทสระหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อกวยชุตินทโรจงมาประสิทธิแก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเถ จะคาเมตรุณวะคหาเนเคหวัตถุมหิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกคันทัพนาคาติถันตาสันติเก ยังมุนิรวจนังสาธุโวเมสุนันโตธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัพพโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทว มนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง สัมปจิตฉามิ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  ทุกขาทุกขังสุปฏิทิตังสัมปติฉามิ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  นะมะพะทะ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  อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์กลางคืนเคราะห์กลางแรมเคราะห์กลางวันเคราะห์กลางคืนเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพวันตุเมรขันตุสุรขันตุ อิติปรมิตาติงสาอิติสปัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมอิติปรมิตาติงสาอิติสปัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมอิติปรมิตาติงสาอิติสปัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโม นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังขายะมะอะอุพระมหาเถระตัมแยสิทธิกูจะแก้ต้นอโอแก้ผ้าพยนต์จิเจรุนี้แก้ผูกพยนต์เป็นรูปคนและรูปโคกระทิงมหิงสาสะทะริปิปะสะอุแก้รูปพยัคฆ์สิงเสืองูจระเข้อันทำเล่และกลจะพระกษะแก้รูปธนสิทธิ์แก้รูปธนากรแก้รูปกินรีและรูปกินนอนจัตตาโรอาวุธานิจะสะกะละสะวะชิราวุธังวิสวรรณสะคทาวุธังยะมะนะสะนัญนาวุธังอาลวกะสาธุราวุธังจัตตาโรเกอาวุธานังมือถือกระบองเหล็กแก้ปูนเพชรและหินแรงสสิมิระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้กงจักร ทุสมณิแก้ผ้าและพยักผ้าและพยนต์ ทวนทั้งสิบสองคนทุกภาษาโมนอท่อพัดอโอมแก้รูปแรงกาและเกี้ยวสุนัขเซ็งแซ่สั่งวิทาปุกะยะปะแก้อาถรรพ์ขนันผีพูดและผีพายตายโหงและตายหาสั่งวิทาปุกะยะปะแก้เขาฝังรูปประช้าผินหน้าผินหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมากะขะจะปะแก้ผีสารอันรับเขาทำให้หลงรักให้ชังให้คลั่งให้กลัวมัวเมา พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิแก้คุณคนมนดลเทพมนทิพยามนและคาถาสุปฏิปันโนโลกัสสาติแก้ลงชื่อจำหลักปักกึ่งด้วยหนามแกมด้วยให้ความให้หงายน้ำมะพะทะแก้คุณพิษแสลงยาแฝด ทั้งหลายเขาก็ทำมาด้วยว่านยาให้พร่ำรำจวนป่วนจิตกวนกายเป็นบ้าแก้คุณดอกจำปาแก้ม้าทะลายเหินพรมมานาอุแก้คุณไม้ไร่เอาลงดินเอาปลายลงและต้นขึ้นเป็นเสนียดเสียดแทงเกี่ยวและคาบให้พิลึกสะพึงกลัวหนังหัวพองสยองก้าวสมุหนายะสมุขตาเสมาสานิตันจะ กูจึงจะอ่านพระเวททั่วทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ครับครบกูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำกลยนต์ฝูงผีไม่ทานทน เทพพยดาอันรับสินบนก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกศูนย์หุลูหุลูหุลูสวาหายณถอนโมถอน พุทธครอนทาเคลื่อนยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่สมุหนายะสมุหนติสุมหคโตสีมาคตังพัทธเสมายังสมุอนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธครอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย จินดามณีสหโกติสตังเทวานังมนุสเทวานังอมนุสเทวานังสมณีจิตตังกุตรีจิตตัง อาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัจจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทสะนะมามิหังสัพเพชนาปหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปีนสียังเทวมนุสานังปิโยนะคะสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิตถีสเนหาราชเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังวินะชาลีตินะอะระหังสัพพะลาภังปสิทธิเมพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิต ให้สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ นะลือชาภิกุณะสำคัญจะธรรมเทศนาลือโลลังลือนะลือนมามิหัง พุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลทะ สังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุ พุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลทะสังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุ พุทธังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลทะสังฆังปัจจขามิเอหิอิมังทาเลตุ ครับก็ ทำน้ำมนต์ให้ท่านได้ดูเป็นตัวอย่างเผื่อท่านต้องการจะทำเองอยู่ที่บ้านท่านก็สามารถทำได้ฮะทำไม่ได้ท่านก็เปิดคลิปแล้วคลอตามโดยตั้งขันน้ำมนต์ไว้ด้านหน้าคลิปนะครับผมเชื่อว่าคุณครูบาอาจารย์ท่านแผ่อำนาจทิพย์ ออกมาจากคลิปตลอดเวลาสำหรับท่านที่มีความศรัทธาเท่านั้นนะครับมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นการเสริมกำลังใจให้กับผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธา อย่างน้อยที่สุดนะครับใจของเราก็จะมีความสบายขึ้นเมื่อใจสบายขึ้นพลังงานต่างๆก็จะเป็นพลังงานที่ดีมาส่งเสริมในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยตัวของมันเองซึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วในเรื่องของสภาวะจิต ถ้ากำลังจิตเราตกโรคภัยต่างๆบางอย่างมันก็ยิ่งรุมเร้าเข้าแทรกถ้ากำลังใจเราดีขึ้นเราก็จะทำให้สุขภาพกายมันดีขึ้นตามไปด้วยมันเป็นระบบธรรมชาติของมันเองผมก็จะสวดภาวนาแบบนี้เป็นประจำทุกวันถือว่าเป็นกีฬาสมาธิเพราะว่าเมื่อเราฝึกสมาธิแล้วกำลังใจมันทรงตัวได้ดีเราก็มาฝึกเหมือนกับการแข่งขันกีฬาเหมือนกันทำให้จิตเรามันมั่นคงขึ้นพอจิตเรามั่นคงขึ้นกำลังพลังของจิตใต้สำนึกมันก็จะมีกำลังสามารถนำไปใช้ปัญญาพิจารณาในเรื่องของธรรมะปฏิบัติต่างๆได้ดี ให้มันตรงไปตามความเป็นจริงตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ส่วนวิธีการเทคนิคในการฝึกใจปฏิบัติใจนั้นแต่ละครูบาอาจารย์ก็อาจจะมีความแตกต่างกันเขาดูที่ผลลัพธ์ของจิตที่ออกมาว่าตรงไปตามที่พระพุทธเจ้าต้องการหรือเปล่าเท่านั้นนะครับส่วนด้านนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะถ้าท่านมีความเชื่อท่านก็ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับคลิปนี้ก็เราพบกันเพียงเท่านี้เป็นการรีวิวการทำน้ำมนต์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามนะครับการกดไลค์ก็ถือเป็นการมอบเป็นค่าครูนะครับผมก็จะนำไปเป็นข้อมูลในการพิจารณาคลิปต่างๆต่อไปในอนาคตขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงจงมีสุขภาพใจแข็งแรงจงเป็นคนดีของสังคม และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ